สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชม ตะกรุดที่มีจีวรควั่นด้วยนะครับ เป็นตะกรุดนะกันทั้งปวงของ ท่านอาจารย์จรูญวัดเขาเมืองเก่าพัทลุงนะครับ ตอกทั้งโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับ มีสองขนาดนะครับ ความยาวของจีวรก็คือ สามสิบ นิ้วกับ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ส่วนตัวตะกรุดเองเนี่ย ยาวประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ นะฮะประมาณนี้นะ พุทธคุณที่เท่าที่อ่านมานะครับ ก็คือป้องกันภัยทั้งปวงอาวุธสัตว์มีพิษนะครับ คุณไสยมนต์ดำอำนาจอวิชชาของต่ำกันผีนะครับ ผีกลัวกันแม่ซื้อให้เด็กได้นะครับ สะท้อนกลับ แล้วก็ผู้ที่มาคิดร้ายกับเรานะครับ กันโรคระบาดต่างๆนะ โรคหาไอวาตกโรคอะไรนะฮะ เนี่ยนี่เป็นความเชื่อนะครับ อา อาจารย์เคยบอกว่าตะกรุดของท่านจะไม่มีวันเสื่อมนะครับ เพราะท่านเสกป้องกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสริมเรื่องโภคทรัพย์เข้าไปด้วยนะครับ ท่านเป็นทายาทผู้ผู้สืบทอดอาวิชาสายเขาอ้อของท่านอาจารย์ปาน อาจารย์นำ อาจารย์หมุน อาจารย์จุน อาจารย์ปลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือห้ามแกะตะกรุด แล้วก็ห้ามลองนะครับ ไม่ต้องเอาไปลองนะครับผม เรื่องเล่าของท่านที่ได้ฟังมาที่ ได้ยินบ่อยๆ ก็คือเรื่องที่ท่านป้องกันโดยใช้ผ้าปัดน้ำฝนเนี่ยป้องกันกระสุนที่ผู้ก่อการร้ายเนี่ยยิงเข้ามาที่วัดไพโรจน์ตีนาตอนที่ท่านยังเป็นเจ้าวาดอยู่ที่ลือเสาะนะครับ ตอนนั้นมีคนมาเต้นแอโรบิกที่วัดเยอะแล้วก็ มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามายิงกระสุนเข้ามาเยอะนะครับ ท่านก็ยืนขึ้นแล้วก็ ปัดผ้าปัดน้ำฝนป้องกันปรากฏว่า กระสุนไปโดนตัวอาคารเนี่ยเป็นรูพรุนเยอะนะครับ แต่ก็ในวันนั้นคนร้อยกว่าคนก็ไม่มีใครได้รับอันตรายเลยนะครับ ชื่อเสียงท่านก็เลยเป็นที่ล่ำลือต่อมาเรื่อยๆนะครับ ตอนหลังสุขภาพท่านไม่ดีท่านก็เลยลาออกจากเจ้าอาวาสแล้วก็กลับมาอยู่ที่พัทลุงนะครับ ที่วัดเขาเมืองเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นตะกรุด แล้วก็มีจีวรที่ท่านครองนะครับ แล้วก็เอามาควั่นนะครับ สายก็จะยาว ยี่สิบสามสิบ นิ้วอันนี้เนี่ยผมไม่ได้แกะนะ ไม่ได้วัดว่ายาวเท่าไหร่นะครับ ก็อยากจะเก็บไว้แบบนี้เลย เพราะว่าได้มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงตัวตะกรุดก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ตะกรุดก็จะมีโค้ดเห็นไหมครับ หันทางนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตอกหมายเลขนะครับ รู้สึกจะสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะครับ องค์นี้เป็น เลข อ่า สองแปดเก้า มั้งครับ แล้วก็มีโค้ดนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกที อ่า เนี่ยนะ ซูมดูตรงนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดยาวประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ติดอยู่กับจีวรที่ควั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ พกติดตัวไปได้เลยนะครับ ใส่ซองหรืออะไรก็ได้นะครับ แขวนก็ ใช้ติดตัวไปเลยนะครับ เนี่ยนะ เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตะกรุด สักนิดนะครับ เนี่ยนะ ตรงขอบนี้มีการตัด อย่างเงี้ยนะครับ สะสมง่ายนะครับ เพราะมีทั้งโค้ดมีหมายเลขนะครับ จีวรก็ควั่นได้สวยงามนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นจีวรที่ท่านครองจริงๆก่อนที่จะเอามาใช้ทำเครื่องรางนะครับ เนี่ยนะฮะ ส่วนจีวรก็สภาพยัง ดีอยู่เลยนะฮะ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาส ลองหามาใช้รู้สึกว่าจะท่านจะออกวัตถุมงคลมาหลายแบบมากนะครับตรงที่เป็นตะกรุดเนี่ยก็มีหลายแบบ แต่ที่ผมชอบเนี่ยก็คือเส้นนี้นะผมว่าดูแบบ ครบเครื่องดีนะครับมีทั้งตะกรุดมีทั้งจีวรของท่านนะครับ ที่สำคัญก็คือมีสัญลักษณ์ต่างๆที่ทำให้เราแบบเก็บสะสมง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอลองหามาใช้ดูนะครับ น่าจะยังพอมีนะครับรู้สึกว่าจะสร้างสักช่วงปี หกห้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับส่วนจีวรเนี่ยรู้สึกท่านจะครองช่วง ปีหกสี่ถึงหกห้า หนึ่งปีนั้นนะฮะหลังจากนั้นก็นำมาควั่นเพื่อทำเป็นสายที่คล้องกับตะกรุดเนี่ยนะครับ ตะกรุดก็เสกชื่อตะกรุดก็คือณกันทั้งปวงนะครับก็กันได้ทุกอย่างตามชื่อของตะกรุดนะครับ แล้วก็เป็นวิชาของสายเขาอ้อที่สืบทอดกันมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็ น่าใช้มากๆนะครับท่านที่ชอบสายเขาอ้อนะฮะลองหาของท่านพระมหาจรูญเนี่ยมาลองใช้ดูนะครับท่านอยู่ที่วัดเขาเมืองเก่าพัทลุงนะฮะ ถ้าเกิดผ่านมาทางพัทลุงก็แวะมากราบท่านได้นะครับอ่า โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะสำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับ เนี่ยนะครับดูตัวเลขนะครับ อันนี้สองแปดเก้าเนาะ โอเคแล้วก็มีโค้ดนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับเพื่อนสวัสดีครับ